สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสเปนในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรสเปนซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปเป้ที่ หก แห่งสเปนกรุงมาดริดในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรสเปนหม่อมฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวสเปนประเทศไทยและสเปนมีความสัมพันธ์ฉันมิตรต่อกันมาอย่างยาวนานบนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจความใกล้ชิดสนิทสนมและความเข้าใจอันดีกอบกับมิตรภาพและการชื่นชมยกย่องระหว่างพระราชวงศ์ของเราทั้งสองตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปีแห่งความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันความร่วมมือระหว่างประเทศได้เติบโตขึ้นเป็นที่น่าพอใจยิ่งหม่อมฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงมุ่งมั่นเสริมสร้างความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันให้กระชับแน่นแฟ้นขึ้นโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวการเกษตรตลอดจนการแลกเปลี่ยนทางเทคโนโลยีเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพวงมาลาแก่เจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตและพระราชทานสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มัสยิดบ้านท่ามาลัยตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายศักระกปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพพลทหารอนุวัฒน์เหมราเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุระเบิดบริเวณหน้าบ้านพักในอำเภอตากใบอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้พระราชวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประทานวางที่หน้าหีบศพด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานดินฝังศพเป็นกรณีพิเศษแก่พลทหารอนุวัฒน์อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของพลทหารอนุวัฒน์เป็นล้นพ้น ที่โรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบตำรวจโทสหรัฐทองสีทองเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธไม่ทราบชนิดยิงใส่ฐานปฏิบัติการกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่เก้าสองสองหมวดเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่เก้าสองสองบ้านดีตำบลบาราโหมอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และที่วัดเขาพังอำเภอตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพดาบตำรวจบรรเจิดพุทธเจริญเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธไม่ทราบชนิดยิงใส่ฐานปฏิบัติการกองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่เก้าสองสองหมวดเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่เก้าสองสองบ้านดีตำบลบาราโหมอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้พระราชวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประทานวางที่หน้าหีบศพ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษและในการพระราชทานเพลิงศพแก่ดาบตำรวจบรรเจิดด้วย
คณะบุคคลและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววัน วันนี้ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สำนักพระราชวังเปิดให้คณะบุคคลจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆทางภาครัฐเอกชนและประชาชนทั่วไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโดยวันนี้มีประชาชนและคณะบุคคลไปลงนามถวายพระพรพร้อมนำแจกันดอกไม้ไปถวายอาทินายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ราชการกรุงเทพมหานครสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ มูลนิธิคุ้มเกล้าเยาวชนคนสร้างชาติทางนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรด้วยกัน สาม จุดคือที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่อาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีและห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
สำนักพระราชวังแจ้งการเข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักพระราชวังขอแจ้งการเข้าชมพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยงดจำหน่ายบัตรเข้าชมตลอดทั้งวันเข้าชมได้เฉพาะวัดพระศรีรัตนศาสดารามและเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชในปราสาทพระเทพบิดรตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทั้งนี้โปรดแต่งกายสุภาพกรณีเข้าปราสาทพระเทพบิดรสุภาพบุรุษห้ามสวมกางเกงยีนสุภาพสตรีต้องสวมกระโปรงหรือผ้านุ่งโดยเข้าออกทางประตูสวัสดิโสภา
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่หนึ่งและวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด